ในฐานะประมุขนิกายหลิงเจี้ยน เธออยากไปกับเราหรอ เราควรทำยังไงกับนิกายหลิงเจี้ยน
ฉันฝากฝังเรื่องในนิกายไว้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังมีคำถามอีกมากเกี่ยวกับดวงวิญญาณ
ก็ได้
ไปกันเถอะ นายต้องเห็นสิ่งที่นายไม่เคยเห็นมาก่อน สถานที่นี้คือที่ไหน ภาพขยับแล้ว นี่คือ
เสวี่ยซี่
วิญญาณของฉันมาจากเธอใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเจอเธอ วิญญาณของฉันจะถูกเอาคืนไหม ฉันยังเป็นฉันอยู่ไหม ช่างมัน เมื่อถึงเวลานั้น ฉันก็ทำได้เพียงยอมจำนนต่อโชคชะตา ฉันอยากออกไปสูดอากาศข้างนอก เชิญอ่านม้วนกระดาษเอง
รอฉันนะเสวี่ยซี่
อาจารย์ เธอเป็นใคร
เธอถามฉัน แล้วฉันควรถามใคร ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นสมาชิกของนิกายปีศาจสวรรค์ของเราหรือเป็นคนนอก
อาจารย์คิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ไหม
น่าจะยังมีชีวิตอยู่
ถ้าอย่างนั้น อาจารย์ ปลุกเธอได้ไหม
ไม่ต้องพูดว่าฉันมีความสามารถนี้หรือไม่ ต้นกำเนิดของบุคคลนี้ไม่ทราบที่มา หากผลีผลามแก้ปัญหา มันอาจไม่ใช่สิ่งดีสำหรับเรา ใช้เวลากอบโกยสมบัติแล้วไปจากที่นี่
เฮ้อ อาจารย์ อาจารย์ไม่รู้สึกว่าเมื่อกี้มันสว่างขึ้นหรอ
มันเป็นความเข้าใจผิดของเธอหรือเปล่า อย่าสะกิดฉัน ใช้เวลาค้นหาสมบัติเร็วๆเข้า
อาจารย์ อาจารย์กำลังพูดถึงอะไร หนูไม่ได้สะกิดอาจารย์ สวัสดี
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ